5 เคล็ดลับการกินชะลอวัยห่างไกลโรค น้องๆเห็นด้วยไหมคะที่มีคนพูดว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข บางครั้งเราไปเห็นนะคะอายุคนที่อายุพอๆกันแต่ทำไมเขาหน้าอ่อนกว่านะคะหรือบางคนเราคิดว่าเขาจะเกษียณแล้ว แต่ถามไปถามมาเขาบอกเลยอีก 8-9 ปี เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะก็ไม่อยากจะแก่น้องๆลองดูกระจกนะคะว่าเริ่มมีตีนกาขึ้นแล้วหรือยัง ตอนนี้พี่อายุเกือบ 62 ปีแล้วนะคะ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลย นะคะอันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้น้องๆฟังว่าเรามีเคล็ดลับอะไรบ้างที่เกี่ยวกับการกินแล้วไม่แก่นะคะคำว่าแก่นั้นเราดูได้นะคะจากผิวพรรณนะคะหน้าตาผิวพรรณแล้วก็ดูจากโรคนะคะถ้าคนมีหน้าตาหรือผิวพรรณที่เหี่ยวย่นแล้วก็มีโรคอย่างนี้เรียกว่าแก่นะคะเราไม่ได้ดูอายุกันแล้วนะคะทีนี้สาเหตุของความแก่ หรือสาเหตุของโรคนั้นเกิดจากอะไรนะคะ มันมีตัวหลักๆอยู่2ตัวค่ะ ตัวที่1คือ สารอนุมูลอิสระนะคะที่เรียกว่า free radical นะคะ และอีกตัวหนึ่งคือ Advanced Glycation End Products นะคะหรือเรียกว่า AGE นะคะมี2ตัว สารอนุมูลอิสระนะคะหลายคนได้ยินบ่อยนะคะก็คือสารที่มาจากนะคะไม่ว่าจะเป็นควันพิษควันบุหรี่ท่อไอเสียรังสี UV นะคะแสงแดดหรือว่าสารเคมีหรือว่าความเครียดและมาจากอาหารการกินที่เรากินนะคะเช่นเรื่องของอาหารที่มีการปิ้งย่างมีเผามีเกรียมสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดสารที่เรียกว่าสารอนุมูลอิสระนะคะซึ่งตัวนี้แหละค่ะทำให้เราแก่ทำให้เราป่วย อีกตัวหนึ่งก็คือ AGE นะคะ AGE นี้เกิดขึ้นได้จากอะไร เกิดขึ้นจากการที่เรากินน้ำตาลเข้าไปเยอะแล้วมันเหลือค่ะไปจับกับโปรตีนทำให้เกิดสาร AGE ตัวนี้ สาร AGE ตัวนี้นะคะก็ทำให้เซลล์ของร่างกายนั้นมีการเสื่อมมีการตาย ก็นำไปสู่ความแก่และโรคภัยต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้น การกินอย่างไรที่จะ ลดหรือต้าน2ตัวนี้เรามาดูกันนะคะพี่นำมาให้เห็นเคล็ดลับอยู่5ประการแล้วก็จะเล่าประสบการณ์ของตัวเองให้น้องๆฟังนะคะเพราะว่าจนป่านนี้นะคะใกล้62ปีแล้วพี่ก็ไม่มีโรคอะไรนะคะความดันโลหิตก็ปกติ ผลเลือดทุกอย่างก็ปกติทุกอย่างนะคะ เคล็ดลับที่1ค่ะ ต้องกินช้าค่ะ กินช้าหมายความว่า เวลาเคี้ยวนะคะ เวลาทานอาหารนั้นให้ทานคำเล็กๆ แล้วก็เคี้ยวช้าๆ อย่ารีบกินค่ะ ใน1คำนะคะ พยายามเคี้ยวให้ได้ 20-30 ครั้งนะคะ แล้วค่อยกลืน บางคนบอกอุ๊ยทำไมมันนานจัง ลองจับเวลานะคะ ถ้าเป็นอาหารที่ ไม่เหนียวนะคะ เคี้ยวง่ายๆก็อาจจะสัก10คำ แต่ถ้าเป็นอาหารที่เริ่มเหนียวหน่อยนะคะ ก็จะ20 ถ้าเหนียวมากหน่อยก็ต้อง30 ครั้งนะคะ ถึงจะค่อยกลืนลงไป การที่เรากินช้านั้นมีประโยชน์ค่ะ คือช่วยให้ร่างกายนั้นย่อยอาหารได้ดีได้สะดวกนะคะ การดูดซึมก็ดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าช่วงที่เราเคี้ยวนะคะ จะมีน้ำลายออกมา น้ำลายนี้แหละค่ะ จะช่วยกำจัดสารอนุมูลอิสระ เจ้าตัวที่ทำให้เราแก่นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ1นะคะ คือกินช้า กินช้าๆ น้องๆคะ หลายคนนะคะ รีบกินนะ ไม่รู้จะเร็วไปถึงไหนนะคะ 5 นาทีกินเสร็จแล้ว แล้วก็มาบอกพี่นะคะ บอกว่าติดนิสัยมาจากเป็นพยาบาล ติดนิสัยจากนู่นจากนี่ สรุปแล้วทุกคนทุกอาชีพนะ ก็พูดแบบนี้ อย่ารีบนะคะ กินช้าๆ พี่เป็นคนกินช้านะคะ บางครั้งก็อาจจะทำให้เพื่อนร่วมโต๊ะ อาจจะรำคาญนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าการกินช้านี้มีประโยชน์มากมายนะคะ อย่างที่กล่าวเมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้นไปสู่เคล็ดลับข้อที่2ค่ะ กินน้อยค่ะ กินน้อยหมายความว่าเราต้องกินปริมาณอย่าเยอะนะคะ เคยเห็นไหมคะ คนที่อายุร้อยกว่าปีอ้วนมีไหมคะ ไม่มีนะคะ การกินน้อยนั่นหมายความว่าอย่างนี้ค่ะ คือตอนเช้าเนี่ยต้องกินอาหารนะคะ แต่ตอนเย็นนั้นกินให้น้อยที่สุด และกินไม่ควรเกิน 6 โมงเย็นนะคะ และก็วิธีการกินนั้นนะคะ แต่ละมื้อนั้นนะคะ ให้กินประมาณ 80% นะคะ 80% คือเกือบอิ่มแล้วหยุดค่ะ พอเกือบอิ่มแล้วหยุดแล้วก็สักพักหนึ่งเราไปดื่มน้ำมันก็อิ่มพอดี ชาวโอกินาวาที่ประเทศญี่ปุ่นที่มีอายุเกินร้อยนั้นมีเคล็ดลับตรงนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องกินน้อย ทีนี้หลายคนเวลามีการประชุมมีเบรก มีอาหารว่าง ก็กินเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราอ้วน เพราะฉะนั้นก็ยับยั้งชั่งใจบ้างนะคะ อย่ากินเยอะ จะทำให้เราแก่นะคะ ถ้าเรากินเยอะนะ นี่คือข้อที่2นะคะ คือกินน้อยๆนะคะ เขาบอกว่ากินน้อยแก่ช้า กินเร็ว กินมากแก่เร็วนะคะ กินน้อยแก่ช้า กินมากแก่เร็ว ถัดไปค่ะ เคล็ดลับที่3นะคะ ก็คือกินหลากหลายและไม่ซ้ำค่ะ การที่เรากินนะคะให้มันหลากหลายนะคะกินหลากหลายกิน นู่นกินนี่สลับไปสลับมานะคะ จะมีประโยชน์เพราะว่าอาหารทุกอย่างนะคะผักทุกอย่างผลไม้ทุกอย่างนั้นมีประโยชน์แตกต่างกันและแต่ละตัวนั้นเสริมกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากินหลากหลายมันก็จะทำให้ ร่างกายไม่ขาดสารใดสารหนึ่งนะคะแล้วก็แต่ละตัวก็ไปเสริมกันแต่ถ้าเราไปกินซ้ำ นะเราก็อาจจะขาดสารบางสารได้และอาจจะเกิดการที่มีสารบางอย่างตกค้างหรือเยอะเกินไปในร่างกายก็เป็นอันตรายนะคะเพราะฉะนั้นก็หมั่นเปลี่ยนเมนูนะคะ เราบางคนเนี่ยพี่เคยเห็นนะคะบางคนเนี่ยกิน อาหารที่ซ้ำเลยนะคะเช่นปลากระป๋องอาหารกระป๋องอาหารกระป๋องตลอด ต่อมาก็เป็นมะเร็งนะเพราะฉะนั้นเคล็ดลับที่3นี้คือกินหลากหลายไม่ซ้ำ เคล็ดลับที่4นี้สำคัญมากเลยนะคะ เราต้องกินเป็นค่ะกินเป็นกินต่อต้าน สารอนุมูลอิสระกิน ไม่ให้เกิดสาร AGE นะคะกินอย่างไรล่ะนะคะวิธีก็คือเราต้องกินโปรตีนนะคะไข่ปลานี่กินได้เลยนะคะกินได้เยอะๆเลยแต่แล้วก็ผักผลไม้นะคะผักผลไม้ต้องกินนะคะผักผลไม้เนี่ยแนะนำนะคะคือถ้าเราไปเปิดตำราหรือว่าเปิด Google หรืออะไรต่างๆเขาก็จะบอกว่าผักนั้นมีประโยชน์อย่างนี้ คือบางทีจำยากนะคะพี่แนะนำนะคะว่าพยายามกินผักให้หลากหลายนะกินให้ทุกอย่างนะคะสีเขียวสีม่วงสีเหลืองกินไปเถอะนะคะพยายามกินเยอะๆกินให้หลากหลายแล้วก็ ที่แนะนำก็คือว่าต้องสดค่ะอาหารที่เรากินต้องใหม่ต้องใหม่ต้องสด เวลาไปตลาดนะคะ เราจะไปเลือกดูว่า อาหารอะไรหรือผักอะไรที่สด ปลาอะไรที่สดนะคะก็จะเอาสิ่งนั้นมากินนะคะอะไรที่ ค้างนานๆนะคะก็จะไม่ปลอดภัยนะคะเขามีคำพูดว่าอาหารอายุน้อยกินแล้วอายุยืนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นให้กินอาหารที่อายุน้อยอาหารที่สดๆใหม่ๆนะคะแล้วก็ผ่านการปรุงน้อยๆนะคะทีนี้มาดูต่อไปนะคะสิ่งที่ควรลดนะคะคืออะไรบ้างคือแป้ง นะคะแป้งเนี่ย ควรจะลดแล้วก็ควรจะเลือกแป้งที่มาจาก ข้าวหรือสิ่งที่ไม่ขัดสีนะคะเช่นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะที่บ้านพี่ก็จะกินข้าวกล้องนะคะหรือว่าข้าวที่ผสมไรซ์เบอร์รี่เป็นประจำนะคะคือกลายเป็นว่าถ้ากินข้าวขาวๆแล้วรู้สึกแปลกๆนะคะก็จะกินแบบนี้ แป้งนี้นะคะก็มีข้อแนะนำพวกมันเทศมันม่วงนี่ดีนะคะ ถูกด้วยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะนี่เมื่อกี้พูดถึงแล้วนะคะว่าแป้งนะคะต้องลดถัดไปนะคะก็คือน้ำตาล น้ำตาลนี้เป็นสิ่งที่หลายคนบอกว่าเป็นฆาตกรนะคะเป็นสารพิษ กิน น้ำตาลเยอะนะคะมีแต่จะแก่แล้วก็มีแต่จะป่วยนะเพราะฉะนั้นลดได้ลดน้ำตาลเลยนะคะน้ำตาลมีอยู่ในที่ไหนบ้าง มีอยู่ในแป้งแล้วนะคะก็มีอยู่ในน้ำตาลนะคะ มีอยู่ในน้ำตาลน้ำตาลทรายของหวานนะคะแล้วก็มีในน้ำอัดลมในกาแฟเย็นชานมไข่มุก ใน น้ำผลไม้น้ำสมุนไพรหลายคนบอกฉันดื่มน้ำผลไม้แต่น้ำผลไม้ที่เราดื่มนั้นน้องๆทราบไหมคะว่าเขาใส่น้ำตาลไปเท่าไหร่ ตัว น้ำที่มาจากผลไม้จริงๆเนี่ยนิดเดียวแต่เขาใส่น้ำตาล เข้าไปเยอะแยะเลยนะคะหรือว่าที่พูดกันว่าน้ำสมุนไพรดูให้ดีค่ะมันมีน้ำตาลค่ะทางที่ดีนะคะกินน้ำเปล่านะคะ เมื่อกี้พูดถึงน้ำตาลนะคะให้ลดรวมถึงอาหารนะคะที่มี พวกไขมันทรานส์นะคะพวกของโดนัทคุกกี้เบเกอรี่เค้กนะคะพวกขนมกรุบกรอบแบบนี้นะคะจะมีไขมันทรานส์ซึ่งทำให้เกิด AEG นะคะหรือว่ามีสาร อนุมูลอิสระนะคะเพราะฉะนั้นต้องลดลงรวมถึงพวกอาหารทอดนะคะอาหารทอด ทั้งหลายบางอย่างก็ไม่ควรที่จะไปทอดมันนะคะก็ไปทอดทำไมก็ไม่รู้นะคะอย่างเช่น ใน ไข่พะโล้นะคะเต้าหู้ก็เอาไปทอดไม่ต้องทอดละค่ะใส่ไปเลยนะคะหรือผัดไทย เต้าหู้ก็เอาไปทอดอีกไม่รู้จะทอดทำไมนะคะ แกงส้มปลาช่อนแกงส้มปลาซะนะคะปลาช่อนก็ปลาช่อนไปทอดอีกก็ไม่ต้องทอดค่ะ ทอดทำไมให้มันมีน้ำมันนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่จำเป็นต้องทอดก็ไม่ต้องทอดและพยายามกินอาหารที่ไม่ใช่ความร้อนสูง นะไม่ใช้ความร้อนสูงไม่ใช้ความร้อนนานๆนะคะก็จะลดสารอนุมูลอิสระไปได้ทำให้เราไม่แก่นะคะน้องๆต้องหลีกเลี่ยงนะคะ เรื่องของน้ำตาลนี้นะคะพี่ขอเล่าให้ฟังนิดนึงว่าพี่เคยเห็นนะคะน้องๆบางคนนะคะกินก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำตาลลงไป3ช้อน4ช้อนน้ำปลาอีกนะคะอันนี้อันตรายมากๆเลยวันหนึ่งเราไม่ควรกินน้ำตาลเท่าไหร่คะไม่ควรเกิน6ช้อนชานะคะเพราะฉะนั้นน้องตักเข้าไปเนี่ยเป็นช้อนโต๊ะนะ 3-4 ช้อนนั่นเกินไปหมดแล้วนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งค่ะเรื่องของกาแฟ น้องๆคะ กาแฟนี้นะคะ จะไปลดการดูดซึมของวิตามินและแร่ธาตุในร่างกายนะคะแล้วก็ไปลด ไปดูดน้ำจากเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นกาแฟนั้นถ้าน้องอยากจะทานจริงๆ 1 แก้วนะคะ พี่จะกิน 1 แก้วนะคะ ตื่นเช้ามาจะกินกาแฟ 1 แก้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่กินอีกแล้วนะคะ กาแฟนี้เขาแนะนำว่าอย่ากินหลังอาหารทันทีค่ะ เพราะว่ามันไปลดการดูดซึมของอาหารใช่ไหมคะ ของสารอาหาร เพราะฉะนั้นแนะนำไม่ให้กินกาแฟหลังอาหารทันทีนะคะ นั้นน้องๆก็ต้องระมัดระวังตรงนี้นะคะ กินกาแฟเยอะก็แก่เร็วนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีสารอนุมูลอิสระเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ กินเป็นนะคะ ทุกๆคนกินเป็น นี่คือข้อที่4นะคะ ข้อที่5 กินน้ำค่ะ กินน้ำ น้ำคือน้ำเปล่านะคะ น้องๆอยากจะหน้าใส อยากจะอ่อนกว่าวัยนะคะ ต้องกินน้ำ เพราะร่างกายของเรานั้นมีน้ำ 70-80% ทีเดียวนะคะ น้ำนี้จะไปอยู่ในเลือด อยู่ในเซลล์ อยู่ในร่างกายต่างๆ ถ้าเรากินน้ำน้อย เราก็จะผิวเหี่ยวย่นนะคะ แล้วก็ แก่กว่าวัย และก็ยังมีปัญหานะคะ เพราะว่าน้ำนั้นเป็นสารที่ สำคัญในเรื่องของไตและตับนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องนะคะ ต้องกินน้ำให้เยอะๆ การกินน้ำนั้นให้กินวันละประมาณ 2 ลิตรนะคะ กินมากกว่านี้ยิ่งดีนะคะ เวลากินนะคะ เช้านะคะ ให้กิน 1-2 แก้ว กินไปเลยนะคะ แล้วก็ในระหว่างวันก็กินเป็นระยะระยะกินบ่อยๆนะคะ จิบไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ เอาน้ำมาตั้งเลยค่ะนะคะ ว่าวันนี้เราต้องกิน 2 ลิตรนะคะ จะเป็น 1 เหยือก 2 เหยือกก็แล้วแต่นะคะ กะให้ได้ประมาณ 2 ลิตรนะคะ นี่คือ 5 เคล็ดลับการกินที่จะช่วยให้เรานั้นไม่แก่และก็ไม่ป่วยนะคะ เพราะการกินที่ดีนั้นจะไป ลด สารอนุมูลอิสระ และ AGE นะคะ 5 เคล็ดลับนะคะ คือ กินช้า กินน้อย กินหลากหลาย กินเป็นและกินน้ำนะคะ ถ้าเราปฏิบัติได้แบบนี้นะคะ เราก็จะแก่ช้า You are what you eat นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปปฏิบัตินะคะ ฝาก กดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่รู้จักทราบด้วยนะคะ คลิปต่อไปพี่จะนำเสนอเคล็ดลับการแก่ช้า ชะลอวัย และไม่ป่วยให้ฟังอีกนะคะ สวัสดีค่ะ